สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGPalm นะฮะก็ห่างหายกันไปนานนะฮะไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะช่วงนี้ฮะงานเยอะมากฮะแล้วก็บวกกับผมไม่สบายเลยนะแล้วก็ในวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยในที่ท่านผู้ชมกำลัง ดูอยู่เนี่ยก็ผมก็ป่วยด้วยนะแต่ว่าบังเอิญว่าขากลับบ้านเนี่ยผมเจอรถเสียนะ แล้วบวกกับว่า เห็นเขาเข็นอยู่คนเดียวนะตอนที่ผมเห็นเนี่ยคือ พี่เขาเข็นอยู่คนเดียวนะก็เลยตัดสินใจจอดแล้ววิ่งกลับไปช่วยเข็นนะแต่ก็ระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากนะฮะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะคลิปช่วยเหลือคนแบบนี้นะอยากให้น้องๆทุกคนนะที่เจอคนเดือดร้อนข้างถนนก็ช่วยเหลือกันไว้ฮะจะได้สังคมจะได้น่าอยู่มากขึ้นนะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าผมเป็นหวัดแล้วก็เป็นไข้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะ S1000 นี่ก็ไม่ค่อยได้ขับเลยฮะเดี๋ยวยังไงก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเร็วๆนี้นะฮะฝากไว้ด้วยฮะ กดติดตามกด Subscribe ไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะว่าคลิปเหตุการณ์เป็นยังไงฮะ
ช่วยครับรถเป็นไรครับ
เอาคลัทช์แตกพี่
โอเคไปไหนเนี่ยเข็นไปไหนเนี่ย
ไปใกล้ๆพี่อยู่ใกล้ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ตามมา แตกมานานแล้วครับ
แตกใกล้ๆเลยครับ
อ๋อ
แตกไงพี่ รู้เลยเหรอครับทุกอย่างมันใหญ่เลย
ครับผมไม่เป็นไรครับยินดีครับ